ท้องชุดนี้เป็น คอกที่2นะครับอยู่ในท้องเพิ่น ซื้อมาในราคา 1,000 บาทนะครับตัวนี้ตั้งแต่เด็ก ซื้อมาในราคา 1,000 บาท แม่เป็นหมูป่าผสมเหมยซานนะครับ ส่วนพ่อก็เป็นหมูป่า ลูก
Coming like a Hellcat.
ครับผม ครับสวัสดีพี่น้อง ที่ ติดตามรับชมนะครับ ช่องต้นกล้า Kluindy นะครับ สำหรับมื้อนี้เฮากับสิพา มาเบิงพัฒนาการนะครับของหมูอยู่คอกเฮา ช่วงนี้ฝนตกกับพี่น้อง พายุเข้า ก็เลยจืดจักหน่อยนะครับ ครับสำหรับของงัวเฮา เอาแกบมาใส่ครับมื้อนี้ ครับผมสำหรับมื้อนี้ ไก่ไข่ครับ โรดไอแลนด์ เรดนะครับ สายอเมริกานะครับพันธุ์แท้ 100% ครับผม สำหรับมื้อนี้กับมาเบิง แม่พันธุ์ตัวแรกนะครับ โอ้บ่ค่อยเห็น คอกเขาจะแบ่งเป็น4คอกนะครับคอกละตัว <coughs> มีทั้งหมด3ตัวแล้วก็ตัวนี้ เอาไว้เก็บขี้นะครับเอาฝุ่นไปใส่หน้า แม่พันธุ์ตัวแรกครับ ครับผม เป็นหมูป่าผสมเหมยซานนะครับ อายุ ท้องชุดนี้เป็น คอกที่2นะครับอยู่ในท้องเพิ่น หมูป่าผสมเหมยซาน ซึ่งตอนนี้เพิ่น ผสม กับพ่อดูร็อกนะครับ ผสมกับพ่อดูร็อก ได้2 เดือนกว่า3 เดือนนี่แหละครับ พอดีมันจืดแห้งครับก็เลยเอาแกบมาใส่คอกเพิ่น หลังจากกินต้มข้าวกินห้ำแล้ว ก็เลย เอาผักให้เพิ่นกินครับ <laughs> ซอยต้นกล้วยครับให้เพิ่นกิน กินดีครับหมูตัวนี้เลี้ยงง่ายหมูแมน เป็นหมูป่าผสมเหมยซานหูตั้งครับพี่น้อง อายุน่าจะปีกว่าๆครับ ตอนนี้ท้อง ประมาณ2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือน กำหนดคลอดเพิ่นวันที่5 พฤศจิกาครับ5 พฤศจิกากำหนดคลอดนะครับ หูครับหมูตัวนี้ เป็นหมูป่าผสมเหมยซานหูตั้งครับ หูตั้งสวยงาม ผู้ใดมาเห็นก็ว่าให้มันกินหัวอาหารหลายแท้ <laughs> หมูอยู่ห้องนี้บ่ได้กินหัวอาหารเลยครับ มีแต่ ต้มข้าวห้ำนะครับ ก็สิมี นี่แหละครับ อัน ซับ ต้นกล้วยให้เพิ่นเนาะครับ หรือว่าหาผักบุ้งมาให้เพิ่นเท่านั้นครับ ไม่มีการกินหัวอาหารนะครับหมูคอกนี้ ครับผม สมพ่อพันธุ์ดูล็อกได้ประมาณ3 เดือนนะครับ ตัวต่อไปครับพี่น้อง ตัวต่อมาอาจจะมืดหน่อย เป็นตัวผู้นะครับว่าสิซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้อายุประมาณ น่าจะ4 ถึง 5 เดือนนะครับ ซื้อมาตอนตั้งแต่เพิ่นหน่อยๆนะครับราคา 1,300 บาท ตัวนี้ก็เป็นลูกผสมนะครับหมูป่าผสมเหมยซานนะครับ หูตั้งคือกันครับ หูตั้งคือกัน บ่ฮู้ว่าเป็นตาเป็นพ่อพันธุ์ใดเนื่องจากเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเนาะครับ เห็นตัวใดงามตัวใดมักก็ซื้อมาโลด แต่ว่ายังบ่ทันมีความรู้นะครับ ด้านการเลี้ยงหมู เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดเนาะครับที่เลี้ยงมาก่อนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ แชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้ความรู้กันได้เนาะครับ ยินดีรับฟัง เพื่อสิเอามาปรับปรุงต่อไปเนาะครับ สำหรับตัวนี้อายุประมาณ5 เดือน เป็นตัวผู้ ว่าสิซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์เป็นหมูป่าผสมเหมยซานหูตั้งงามครับ แต่สิขี้ดื้อแน่ครับ ดื้อแน่ขี้ยานพร้อม สำหรับพี่น้องที่เลี้ยงมาก่อนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เป็นแต่เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่บ่ แต่น้อยๆส่งเพิ่นงามครับก็เลยซื้อมาตัวนี้ 1,300 บาท ตัวต่อไปครับ เป็นเพศ เมียนะครับ ตัวนี้อายุประมาณ6 เดือน อายุประมาณ6 เดือนนะครับ ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับตอนอายุ5 เดือน ตัวนี้ ซื้อมาในราคา 1,000 บาทนะครับตัวนี้ตั้งแต่เด็ก ซื้อมาในราคา 1,000 บาท แม่เป็นหมูป่าผสมเหมยซานนะครับ ส่วนพ่อก็เป็นหมูป่า ลูกออกมาก็เลยได้ตัวนี้ครับ ซึ่ง โครงสร้างดีตั้งแต่หน่อยเลยครับเบิดรุ่นตัวนี้สิใหญ่กว่าหมูยาวกว่าหมูครับ แล้วก็ได้มาในราคาถูกด้วยนะครับ ตอนนั้นเขาอายุประมาณ2 เดือนนะครับ ได้มาในราคา 1,000 บาทตัวยาวใหญ่ ก็ ขอขอบคุณนะครับ คุณครู พิพัฒน์พงศ์นะครับแล้วก็คุณครูแก้ววิจิตรนะครับ แบ่ง ให้เลี้ยงนะครับตัวนี้ ถือเป็นแม่พันธุ์ที่มีอนาคตเลยครับตัวนี้ ตอนนี้ผสมพันธุ์ได้เดือนกว่านะครับ ตอนนี้ผสมพันธุ์ได้เดือนกว่า ผสมพ่อเป็นหมูป่านะครับ หมูป่าเลือดสูงเลย ผสมพ่อพันธุ์หมูป่าเลือดสูงนะครับ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสามารถเอารูปลงได้อยู่บ่นะครับ ถ้าบ่ผิดกฎ YouTube เฮาก็สิเอาแปะไว้ทั้งข้างให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นอนาคตแม่พันธุ์ของคอกนะครับ ครับผม เนื่องจากผมก็เป็นมือใหม่เนาะครับ ด้านการเลี้ยงหมูเนาะครับ เพิ่งสิเลี้ยงมาได้ประมาณ 3-4 เดือน เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดเนาะครับ ที่มีความรู้มีประสบการณ์ก็ซอยบอกซอยแชร์กันได้นะครับ ครับผม และเฮาก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะครับ จนเพิ่นคลอดพุ้นละครับ ก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆจนเพิ่นคลอด ก็ศึกษาจากพี่น้องหลายๆท่านเนาะครับ ที่ลงคลิปเรื่องการเลี้ยงหมูเนาะครับ ศึกษาหาความรู้จากพี่น้อง ก็ขอขอบคุณนะครับ หลายๆช่องที่ลงเกี่ยวกับการเลี้ยงหมู ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่องต้นกล้าครูอินดี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ก็ฝากติดตามคอกหมูคอกน้อยๆนะครับ กับหมูสามตัวนี้ว่าเฮาสิพัฒนาไปจั่งใดอีก ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ